สาขาการจัดการนวัตกรรมสังคม เสนอเรื่องเรียนรู้น้อมนำภูมิปัญญาบ้านเรา
รู้ไหมว่าเราซาบซึ้งใจแค่ไหน
เรียนรู้คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนและความสามารถ
รู้ไหมว่าเรานั้นปลาบปลื้มเท่าไร
น้อมนำคือแนวโน้มจิตใจนำพาไป ภูมิปัญญาคือสิ่งที่ได้เรียนรู้และทดลองใช้
เป็นพลังอันสำคัญ เพราะว่าเรานั้นรู้เธอทำเพื่อใคร
เมื่อนำสามสิ่งมารวมกันจึงทำให้เกิดแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
เหนื่อยแค่ไหนเธอไม่ไหว
ที่เข้ามามีบทบาทหน้าที่ในการดำเนินชีวิตในบ้านของเรา
ที่จะให้เรา นั้นได้เดินต่อไป
ประเทศไทยบ้านหลังใหญ่ของเราทุกคน เศรษฐกิจพอเพียง
แม้ว่าจะ
โครงการตามแนวพระราชดำริ
เห็นเธอ
พอเพียง เป็นนวัตกรรม ที่เข้ามาจัดการการดำเนินชีวิตในรูปแบบที่เหมาะสม ไม่ว่ากับคนฐานะระดับไหน ก็สามารถที่จะเรียนรู้ความพอเพียง และน้อมนำเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม
สิ่งที่ซ่อนเร้น
ตัวอย่างการน้อมนำมาใช้ในชีวิต
ขึ้นทันทีเปรียบเธอกับแสง แม้ไม่มีสี แต่เธอก็สะท้อนความจริงให้โลกนี้ ได้พบเห็นสิ่ง
การปลูกพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆไว้ใช้ในบ้าน
ดีๆว่างดงามเพียงใด ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
นอกจากจะนำ ผลผลิตมารับประทาน ได้แล้ว
วันและคืนจะหมุนเปลี่ยนสักเท่าไร
ผักที่เราปลูก ยังสามารถ ปลอดสารพิษ
เรานั้นก็
ไม่เป็นอันตราย
ใจว่าจะมีเธอยืนอยู่ข้างหลัง แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นเธอ แต่สำหรับเรานั้นเธอเหมือนดังกับแสง ที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องมาสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันที
การนำของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แม้ไม่มีสี แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้
การแยกขยะเพื่อนำไปขาย
เห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
จึงอยากขอมอบเพลงเพลงนี้
สามห่วง สองเงื่อนไข พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดี
เธอรับรู้สำหรับเรา
ความรู้คู่คุณธรรมจะนำ
นั้นเธอสำคัญเพียงใด
ไปสู่การดำเนินชีวิตที่ดีนะคะ กลุ่มเราขอขอบคุณ อาจารย์รัฐพงษ์บุญญานุวัฒน์ อาจารย์ภูสิทธิ์ ขติกุล อาจารย์เมธิลาไกรนที
เธอ ดังแสง
อาจารย์ชุติมา รัตนพงศ์
แต่เมื่อส่องมาสะท้อน
อาจารย์ไพลิน ขัตติพงศ์ กลุ่มของพวกเรา ขอเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แม้ไม่มีสี แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด